ทดสอบกล่อง E C U Captiva C100 สแกนได้แล้วครับ แล้วก็ เครื่องสแกนบอกว่าไฟ ห้า โวลต์ reference ปกติดี อันนี้ยังไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์อะไรนะมันก็เลย ไม่มีช็อต ไม่มี overload ไฟดูเหมือนปกติ แรงดันรางกล่องไม่ต่ออะไรนะ มันจะอ่านได้ สี่หมื่น เค พี กิโลปาสคาล นิ่งๆนะฮะ ก็แสดงว่าตอนที่ถ้าต่อลงไปที่เครื่องแล้ว ค่านี้ไม่วิ่งเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่า เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้เสีย ตัวนี้เป็นกล่องของลูกค้านะฮะ เซนวัดเซ็นเซอร์แรงดันราง ต่อเซ็นเซอร์หลอกเข้าไปละนะ <coughs> มันก็ทำงานปกตินะฮะ ตัวกล่องก็ยัง นะปรับ ยังตอบสนองกับ ค่าสัญญาณแรงดันรางนะฮะ เราลองปรับดูก็ ก็กล่องก็ทำงานปกตินะ ก็เป็นไปได้ว่าตัว เซ็นเซอร์แรงดันรางของรถอาจจะ มีปัญหานะ